สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้า มื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวรุ่นเพลาหกล้อบ่ดำค่ะ คันนี้ก็จะเป็นขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตร 90 ค่ะ ยาวอยู่ที่ 4 เมตรนะจ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง แล้วก็ลูกค้าก็จะเฮ็ดฝาข้างแบบนี้นะคะ เปิดได้สองช่องจ้า แต่คันนี้ก็ใส่รางน้ำหน้าห้าเป็นตัวคัสซีนะคะ เดี๋ยวจะพา FC มาชมไกลๆค่ะ คันนี้ก็จะเอามาใส่กับตัวรถไถ MU 57 ค่ะ หรือว่าคูโบต้า 57 แรงค่ะ อันนี้ก็ถ้าใหญ่ประมาณนี้ก็ต้องเลือกเป็นรุ่นเพลาหกล้อเด้อค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถโทรจองกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า เดี๋ยวจะพา FC มาชมไกลๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายเด้อค่ะ คันนี้ก็จะเปิดได้สามด้านค่ะ แต่ว่าฝาข้างเปิดได้สองช่องเด้อจ้า คันนี้มันยาว 4 เมตรละค่ะ จะมีเสากลาง แล้วก็เฮ็ดแบบนี้มันก็ใช้งานง่ายเด้อค่ะ แล้วก็เวลาถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงเปิดข้างจั่งซี้ค่ะ คือมันจะเปิดได้สองช่องค่ะ ถ้าเกิดเปิดเป็นแผ่นเดียวมันอาจจะหนักค่ะ เพราะว่าเหล็กก็ค่อนข้างหนาอยู่ค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวตองอ่อนจ้า ด้านในเป็นกระบะสีส้ม เดี๋ยวจะให้ช่างบอยรีวิวด้านข้างให้เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นด้านท้าย สีสันก็เลือกเองได้ค่ะ มีหลายสี อันนี้ฝาข้างตามสั่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ช่องที่หนึ่ง ราวบนช่องแรก คันยาว 4 เมตร แนะนำเป็นฝาข้างแบบนี้ดีกว่าค่ะ มันจะเปิดง่าย และถ้าเกิดเปิดเป็นแผ่นเดียวเลยมันจะหนักอยู่ค่ะ เนี่ยเปิดได้ทีละครึ่งแบบนี้ค่ะ เปิดได้รอบคันเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมไกลๆ อันนี้จะเป็นช่วงด้านหน้าเด้อค่ะ จะมีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือให้ค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงคอลากเด้อค่ะ ซับดามให้แข็งๆ อันนี้เป็นเหล็กรางน้ำหน้าห้าเด้อค่ะ ประกบกันเชื่อมดามให้แข็งแรง อันนี้ช่วงล่างค่ะ กระดูกตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กรางน้ำทั้งเบิดเลยเด้อค่ะ ทุกเส้นเลยค่ะ แข็งแรงแบบนี้เลย อันนี้ก็จะดามหัวดามท้ายให้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า หนึ่ง สอง สาม